สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะเพื่อนค่ะดูนี่นาออกมาเดินหลังบ้าน นามาเจอเห็ดค่ะเห็ดหูหนูเพื่อนๆค่ะขอนอันนี้นะเอา ลุงอ่ะเพื่อนเอามาวางไว้ให้นาตอนที่ว่า เพื่อนจะทำติ๋วบ้านแก้วกระจกให้นาดูค่ะเพื่อนๆ โห โชคดีไม่ต้องไปไกลในป่าเลยนะเห็นในป่ามันออก ก็เลยเดี๋ยว ลองไปดูหลังบ้านนะสิเรามีต้นไม้คล้ายๆกันหรือเปล่าเพื่อนๆดูนี่ค่ะเก็บเนาะค่ะ โหกำลังกินเลย อุ้ย ก็เลยลงมาดูค่ะว่ามันมีไหม มันออกจริงๆค่ะดู เดี๋ยวนะไปเอาตะกร้าก่อน ตะกร้าอยู่ข้างฝานะคะ เพื่อน พอกินเลยนะเนี่ย <laughs> ได้กินเห็ดหลังบ้านแล้วค่ะ ดูมันกำลังเป็นตะมุตะมิเต็มไปหมดเลย สงสัยมันจะไม่โตหรือเปล่าคะแบบนี้ โหดูพวงนี้เพื่อนดู งามจังเลย เก็บเก็บเก็บค่ะ เฮ้ นี่โหงาม เอาทิ้งไว้เผื่อมันโตนะคะนั่นนะคะ มันไม่ได้ไปอยู่ไกล โอ้โหเก็บยากจังเลยนี่ มันซ่อนอยู่ในหลืบนะคะ เพื่อนดู อุ้ย น่าทำขาด เอาไว้เนาะค่ะ โอ้ทางข้างใต้ไว้ก็มีค่ะ นี่ โหเพื่อนๆดู นี่ค่ะ เฮ้ยกำลังตะมิตะมิเลยค่ะนี่ เห็นบ้อนค่ะ เราก็มัวส่งอะไรก็ไม่รู้ค่ะ โอ้ยไม่ออกค่ะนั่น นี่ค่ะ <laughs> อย่างงามเลย เพื่อนดู แกะเอาเลยค่ะ ไปค่ะ เมนูอะไรดีวะ มีไก่บ่ค่ะนี่ค่ะ ทำใส่ไก่ผัดขิงนะคะ อันน้อยๆนะก็จะอยากไว้นะคะเผื่อมันโตค่ะ มันอยู่ใกล้บ้านนะ โอ้ยอันนี้มันหอกแล้วมันเหี่ยวหมดเลยค่ะ นี่ โอ้ยไม่ใช่ดีบ่นี่ค่ะ โอ้แห้งหมดเลยค่ะ ไหนดูดีๆก่อนโอ้นี่ค่ะ เต็มเลย มันแห้งค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ เขากำลังออกดู ถ้าฝนแล้งมันก็จะไม่ออกไม่โตนะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม โอ้โห ป๊าด ดูสิคะ เผื่อมีอีก นี่ กำลังตะมุตะมิเลยค่ะนั่น น่าจะหมดแล้วค่ะ โอ้ย เอากิ่งถมไว้ค่ะ เผื่อมันโตค่ะ อุ้ย หล่นไปหมดเลย นี่ค่ะเพื่อน พออยู่นะคะนี่ ได้ทำอาหารในมื้อนึงค่ะนี่ค่ะ น่าเห็นในป่ามันออกไงคะ ได้มาสองสามดอกตอนที่นาไปเก็บกระเทียม แล้วก็เลย เออ เดี๋ยวมันมีขอนแบบนี้ที่บ้านเรา ไปดูหน่อยดีกว่าว่า มันก็ออกจริงๆ นะคะเพื่อนเนาะ ไปค่ะ เมนูอะไรเดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ <laughs> พอแกงเลยค่ะ พอใส่แกงนะคะนี่ พอใส่แกง พอผัดได้เลยค่ะ นี่เยอะอยู่นะคะ ไปค่ะ ทำอาหารกัน